สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ในช่องเกนี้นะคะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะโดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดขอประทานโทษค่ะคุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะในทุกๆกำลังใจทุกการเยี่ยมชมนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวใหญ่ๆหลายๆดวงนะคะก็ต้องบอกว่าส่งผลแรงกระเพื่อมนะคะสู่ ในทุกราศีเลยนะคะก็แล้วก็ยังมีส่งผลกับชาวราศีพฤษภด้วยค่ะในเดือนนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีอิทธิพลของดาวใหญ่โยกย้ายนะคะในช่วงมีทั้งดาวพุธและก็ดาวศุกร์นะคะเดินหน้านะคะแล้วก็ดาวพุธจะเดินหน้า2จังหวะนะคะวันที่12แล้วก็28กรกฎาคม7กรกฎาคมนะคะดาวมฤตยูย้ายราศี22กรกฎาคมดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะก็อาจจะมีการส่งผลต่อภาพรวมกับเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะคะบางท่านบางคนอาจจะรู้สึกว่าจิตใจปรวนแปรนะคะจิตตกง่ายนะคะหรือว่าบางทีหัวร้อนหัวเสียง่ายนะคะก็ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งหลายท่านหลายคนอาจจะเหนื่อยใจไม่อยากเจอผู้คนอย่างนี้นะคะอาจระวังเรื่องปมประเด็นดราม่าต่างๆที่เข้ามากระทบใจได้ส่วนมากจะเป็นเรื่องของพลังของอารมณ์และความรู้สึกนะคะปล่อยวางมากๆปล่อยวางเยอะๆนะคะอย่ามาแบกไว้นะคะอะไรที่ไม่ดีก็ถ่ายเทลงไปนะคะแล้วก็พยายามคิดที่เป็นพลังบวกจะดีที่สุดค่ะ ในเดือนนี้นะคะกรกฎาคมดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะคะก็คือดาวศุกร์ค่ะในจังหวะเวลาในเดือนนี้นะคะจะโคจรเดินหน้านะคะภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเดินเสริฐนะคะดังนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เดือนนี้คุณเองจะรู้สึกว่าตัวตนของคุณจะคิดเร็วทำเร็วนะคะหรืออาจจะมีเจอสิ่งใหม่ๆนะคะหรืออยากจะทำนู่นทำนี่นะคะสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการก้าวหน้านะคะหรือว่าหาแต่สิ่งดีๆเข้าตัวของคุณด้วยค่ะ ด้วยองค์ธาตุนะคะของชาวพฤษภนะคะคือชาวธาตุดินโดยธรรมชาติแล้วจะเป็นคนค่อนข้างคิดอะไรอย่างละเอียดละออรอบคอบนะคะจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะแต่พอมาเดือนนี้พอดาวประจำตัวเดินหน้าเหมือนพลังของคุณเข้ามาสู่คุณเดือนนี้คุณรู้สึกจะมีแบบว่า เหมือนไม่อยากหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะอะไรที่ไม่ดีต่อใจก็อยากจะตัดทิ้งนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเลือกแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวตนของคุณนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะเลือกทำสิ่งใดแล้วก็คุณจะเป็นเลือกด้วยสตินะคะแล้วจะทำอะไรที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะให้กับชีวิตนะคะพร้อมจะเปลี่ยนแปลงนะคะพร้อมจะถ่ายเทเพราะมีไพ่ของพลังงานของ Temperance นะคะ Change Move On นะคะเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าบางคนละล้าละลังเดือนนี้บางทีกล้าเลยแหละนะคะกล้าตัดสินใจกล้าพูดกล้าคิดนะคะ มันเป็นไปในทิศทางนี้ด้วยและในวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะก็ต้องบอกว่าดาวประจำตัวเนี่ยจะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจะคิดอะไรเหมือนหัวเป็นแบบหัวเป็นลูกคิดเลยนะก็อยากจะคิดอะไรเป็นเรื่องของการเงินการทองคิดอะไรที่เป็นเรื่องราวของความสำเร็จนะคะดังนั้นการเดินของดวงดาวแบบนี้เขาบอกว่าจิตของเราสามารถสั่งได้นะคะจิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธานดังนั้นเดือนนี้นะคะให้คุณพยายามคิดแต่สิ่งที่เป็นความก้าวหน้าให้กับตัวเองคิดในเรื่องของความสำเร็จถ้าคุณคิด อยากได้เงินฉันต้องทำให้ได้นะคะอย่าพูดว่าฉันไม่มีฉันจนฉันเหนื่อยฉันยากฉันเครียดอะไรอย่างนี้ไม่เอาขอให้คิดอะไรที่เป็นพลังงานบวกพลังงานสร้างสรรค์พลังงานแรงดึงดูดนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองแล้วเหมือนกับจิตสั่งกายนะคะแล้วก็ มันทำให้เราสามารถกระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยความสำเร็จได้ด้วยความตั้งมั่นนะคะเหมือนกับและด้วยดวงดาวเดินส่งแบบนี้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะฟ้าจะเปิดนะคะเพื่อความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวตนของคุณด้วยค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินโดยเฉพาะนะคะการเงินนะคะมีดาวพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินบอกแล้วเดือนกรกฎาคมเดินเร็ว2จังหวะค่ะในวันที่12กรกฎาคมนะคะจังหวะที่แรกนะคะก็จะไปอยู่ในเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงนะคะก็อาจจะมีโชคมีลาภจากเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวนะคะหรืออาจจะเข้ามาแบบไม่คาดฝันไปติดต่อที่ไหนก็จะรับการเมตตาเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะพบ connection ที่ดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็มีสิทธิ์กลับเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าการเข้าสังคมการสมาคมการพบปะสังคมก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งถึงความสำเร็จใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับพบปะเจอผู้คนอย่าได้เก็บตัวนะคะออกไปหาโอกาสออกไปหาความสำเร็จให้กับตัวตนของคุณค่ะ ในวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะดาวพุธจะโคจรเร็วเดินหน้าอีกจังหวะหนึ่งไปอยู่ในเรือนพันธุค่ะเรือนพันธุเนี่ยนะคะหมายถึงความมั่นคงนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแล้วที่หลายท่านหลายคนเนี่ยจะเบาใจได้เลยนะคะในเรื่องของการเงินการทองก่อนหน้านี้ถ้าคนไหนเคยติดขัดมีภาระหนี้สินช่วงปลายเดือนก็สามารถเคลียร์ได้นะคะหนี้สินบรรเทาเบาคลายส่วนด้านใดที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะก็จะมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกทีเดียวค่ะพันธุก็อาจจะหมายถึงทรัพย์สินนะคะหมายถึงที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่อยู่อาศัยได้ด้วยดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายตัวแทนนายหน้านะคะคนกลางก็ต้องบอกว่าพบโอกาสจังหวะและความสำเร็จได้จากตรงนี้ทีเดียวค่ะส่วนใครคิดหวังจะขยับขยายในเรื่องทรัพย์สินนะคะบ้านรถที่อยู่อาศัยนะคะอยากซื้อเพิ่มนะคะมีเกณฑ์ได้นะคะหลายท่านหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ มรดกจากคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครทำงานที่เป็นแบบงานกงสีงานกับครอบครัวถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีทีเดียวค่ะหรือแม้กระทั่งคู่อาจจะให้การเมตตาอุปถัมภ์นะคะบางทีโดยไม่ต้องร้องขอบางทีไม่นึกไม่ฝันก็อาจจะมีคนภายในครอบครัวหยิบยื่นการช่วยเหลือต่างๆมาให้ได้ด้วยค่ะในช่วงจังหวะเวลาในเดือนนี้นะคะถือว่าเป็นจังหวะการเงินที่ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภพยายามสั่งจิตไว้นะคะเราทำได้เราต้องมีเงินเราอยากได้เงินเท่านี้อาชีพของเราต้องสำเร็จมันก็เหมือนจะยิ่งนำพาสิ่งดีๆให้กับตัวเราเหมือนเราได้อวยพรให้กับตัวเราเองนะคะ ทีนี้เรากลับมาเจาะในเรื่องของการงานนะคะดาวการงานของชาวพฤษภยังอยู่ในเรือนวินาศนะคะวินาศเนี่ยก็หมายถึงสิ่งอะไรที่ยังเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังไม่เปิดเผยนะคะซ่อนเร้นนะคะแล้วก็ไปร่วมกับดาวอังคารนะคะดังนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเบื้องหลังงานลับๆนะคะที่รู้กันเองไม่ออกหน้านะคะหรืองานที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆนะคะต่างชาติต่างประเทศนะคะออนไลน์ worldwide ต่างๆก็ยังถือว่าส่งผลดีให้กับชาวพฤษภเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะหรือค้าขายระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือใครจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศอะไรก็ถือเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะส่วนสำหรับท่านไหนนะคะที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะอึดอัดหน่อยนะคะแต่ว่างานก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยากจะขยับขยายอะไรในช่วงนี้หลายท่านหลายคนบอกโอ๊ยเบื่องานมากนะคะปัญหาเยอะก็แนะนำว่าช่วงนี้ถ้าสายงานประจำอย่าเพิ่งขยับขยายไปไหนนะคะให้พ้นช่วงนี้ไปสักหน่อยหนึ่งก่อนให้ดาวกลับมาเดินทรงพลังให้เต็มที่ก่อนนะคะช่วงนี้ก็อดทนหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยสู้หน่อยแต่ยังไงคุณผ่านไปได้แน่นอนค่ะเพราะด้วยธรรมชาติของคุณสัญลักษณ์คือวัวนะคะชาวพฤษภมีความอดทนสูงนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้แต่เพียงแค่รอจังหวะเวลาให้เข้าที่เข้าทางกับตัวเรานะคะก็เดือนนี้ก็เห็นอะไรที่ไม่ถูกใจนะคะในออฟฟิศในที่ทำงานนะคะก็มองผ่านไปนะคะอย่าเอามาเป็นดราม่ามาเป็นประเด็นให้เราจิตตกค่ะจะดีที่สุดนะคะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะในเดือนนี้นะคะความรักในดาวความรักปัตตานีคู่ครองคือดาวอังคารเนี่ยยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศนะแล้วก็เป็นเกษตรด้วยดังนั้นในช่วงนี้จังหวะเวลาในเรื่องราวของความรักนะคะบางท่านบางคนยังรู้สึกเหมือนความอึมครึมนะคะไม่รู้จะไปทางไหนนะคะแล้วหรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าบางคนต้องประสบกับความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่เหมือนกับตัวเองไม่มีสถานะจะไปเรียกร้องสถานะจากใครก็เหมือนไม่ได้นะคะยิ่งจะไปใช้ไม้แข็งก็อาจจะทำให้คนคนนั้นยิ่งห่างหายไปจากชีวิตเรานะคะหรือบางคนอาจจะไปอยู่ในสถานะที่เป็นตัวเลือกตัวช้อยนะคะหรือเป็นความรักซ้อนรักซ่อนเร้นมีความรัก หลายซับสายซ้อนในความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าท่านไหนนะคะมีเรื่องราวของอารมณ์ตรงนี้อยู่ เดือนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ การตัดสินใจแบบผลีผลามอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะเลือกผิด บางคนเนี่ยพยายามจะเลือกอยู่นะว่าเอายังไงจะหลุดพ้นไปจากสถานการณ์ตรงนี้ดียังไงดี แต่กลัวตัดสินใจไปแล้ว ถ้าไม่มีเขาจริงๆ ก็กลัวจะอยู่ไม่ได้หรือเลือกไม่ถูก ถ้าต้องเลือกระหว่างคน2คนหรือของ2สิ่งนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆก่อนค่ะ พยายามนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนกับตัวเอง ใจเย็นๆนะคะ บางทีถ้าเกิดปัญหานี้มันยังไม่มีทางออกในช่วงเวลานี้ เราอาจจะใจเย็นหน่อย ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็รอเวลาเมื่อฟ้าสว่างกว่านี้คุณอาจจะสามารถพบเจอทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวตนหรือความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ บางคนไม่ชอบนะคะ ไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบซับซ้อนนะคะ รู้ว่าเจ็บรู้ว่าทุกข์แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เข้มแข็งพอที่จะก้าวเดินหรือ move on คุณใจเย็นๆก่อนก็ได้ค่ะ เมื่อถึงเวลาจริงๆ เมื่อ timing เป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณก็จะสามารถตัดสินใจหลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้ได้นะคะ ก็ไพ่บอกอย่างนี้นะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ หรือใครตอนนี้ถ้าเกิดท่านไหนมีเรื่องราวของรักซ้อนรักซ่อนเงื่อนอยู่นะคะ ก็ระวังความรักทางลับของคุณจะถูกเปิดเผยนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ พยายามทำอะไรให้เป็นปกติที่สุดได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของคนโสดนะคะ คนโสดถ้าดาวเดินแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังผู้คนที่เข้ามาหน่อยนะคะ โดยเฉพาะทางโซเชียลออนไลน์อาจจะนำพาปัญหารักสามเศร้าเรา3คนมาให้คุณได้ หรือคุณอาจจะเจอคนที่ยังไม่จริงใจนะคะ เท่ากับที่คุณให้ใจเขาไปนะคะ อย่าตัดสินใจคนเฉพาะแรกเจอ ใช้เวลาในการพิจารณาหน่อย บางทีแรกๆมาเนี่ยเต็มเลยนะ โอ้โห แสนดีน่ารักนะคะ เป็นแบบอย่างกับคนที่เราตามหา soulmate นะคะ อบอุ่น take care ดูแลเอาใจใส่ แต่พอเวลาผ่านไปทำไมเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเด็กดื้อซะอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นไพ่ก็บอกว่าช่วงนี้ถ้าคนใหม่ๆอะไรเข้ามาใช้เวลาในการพิจารณาอย่าดูคนแค่เดือน2เดือนนะคะ ดูให้ยาวนานหน่อยนะคะ จะดีที่สุดกับดวงชะตา หรือถ้าท่านไหนเป็นคนโสดช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่อยากแบบว่ากลัวเจอเรื่องแบบนี้ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนแห่งการทำงานนะคะ เดือนแห่งการสร้างสรรค์ตัวเอง อันนี้จะดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดสำหรับตัวตนของคุณด้วยค่ะ ไม่ได้เป็นตลอดไปนะคะ แต่เป็นเฉพาะในช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกรู้แหละว่าจะไม่มีแฟน เดือนนี้รู้สึกเหงาเป็นพิเศษนะคะ อารมณ์มันค่อนข้างอึมครึมนะคะ ก็พยายามหากิจกรรมทำนะ แล้วก็พยายามดึงจิตดึงใจนะคะ หาอะไรทำให้เรายุ่งๆไปนะคะ แล้วอย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงจุดนี้นะคะ จะดีที่สุดนะจ๊ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยง่ายนะคะ เดือนนี้ระวังนะคะ จะติดตกหัวเสียน้อยใจคู่ได้ง่าย หรือกลับกันบางทีอาจจะเป็นคู่คุณน้อยใจคุณด้วยก็ได้ มัวแต่ทำงาน ไม่ค่อยพูดกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ดังนั้นก็พยายามประคับประคองภาพรวมความสัมพันธ์ มองอะไรที่เป็นเหตุและผลและเป็นเรื่องของความจริง และก็เรื่องของความสุขค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ